สวัสดีค่ะ <laughs> พี่ศรีรัตน์นะเพื่อน มาค่ะ ได้เวลา จะย้ายพีนัทแล้วนะ มาค่ะเพื่อนนะ ก่อนอื่นนะ พี่ศรีรัตน์จะปลูกแบบใหม่นะเพื่อน ปลูกแบบทำคลังอาหารให้เขาไปเลย นะ อันนี้ก็คือขวดนะ ที่ทิ้งแล้วนะ เราไม่ใช้ละ เจาะรูนะเพื่อนเจาะรูเนี่ยแล้วก็เจาะรูให้มัน รอบขวดนี่แหละ นะคะ ฝังลงไป เพื่อนก็จะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเนาะ คือเวลาที่เราเจาะรูแบบนี้นะเพื่อนๆนะเวลาที่เราปลูกผักเนี่ย ปลูกต้นไม้เนี่ยเราใส่อาหารไว้ในนี้ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวรากเนี่ยรากฝอยของพืชนะจะไชเข้าไปตามรูนี่ นะคะ เพื่อไปหาอาหาร เดี๋ยว ไว้พี่ศิระจะอัปเดตนะให้เพื่อนๆดูเนาะ ว่าที่เราเอาไปฝังไว้อะ ตามต้นไม้นะ มันจะมีปฏิกิริยาของพืชแบบไหน เพราะว่าตอนนี้มันยังดูไม่ได้นะ เพราะว่ามันยังใหม่อยู่ ใส่ลงไปแล้ว มันยังไม่เกิดปฏิกิริยาของพืชนะคะเพื่อน ไว้จะอัปเดตให้ดูนะคะแต่สิ่งหนึ่งเนาะ <coughs> ก็คือ อาหารนะที่เราใส่เข้าไปในเนี้ยเวลาที่เรารดน้ำนะเอาน้ำรดลงไปเนี่ยเวลามันย่อยสลายมันก็จะ เรียกอะไรย่อยสลายออกมา ตามดินนี่แหละ คือวิธีการของพี่ศรีรัตน์เนี่ยนะก่อนหน้านี้เนี่ยเคยดูในคลิปของพี่ๆนะคะพี่ๆ YouTube ในเมืองไทยนี่แหละ นะที่เขามีพื้นที่กว้างๆนะ เขาก็เอา เศษอาหารเนาะไปใส่ตะกร้า ฝังดิน นะก็อย่างที่พี่ศรีรัตน์เคยพูดให้ฟังนะ ฝังดินนะแล้วก็ทำฝาปิด นะ พี่ศรีรัตน์ก็ชอบนะ ดูมาตั้งนานแล้วนะแต่ว่ายังไม่เกิดไอเดียที่จะทำของเราเองอ่ะไม่รู้จะทำแบบไหนเพราะว่าเรา ไม่ได้มีพื้นที่กว้างขนาดนั้น นะคะ ก็เลย ต้องไปใช้วิธีอีกวิธีหนึ่ง ของ ท่านก็เป็นอาจารย์อ่ะเนาะ มันก็ใช้วิธีโปรยเอา พี่ศิรัตน์ก็เอามาใช้บ้างมันก็โอเค นะดีอยู่ <laughs> แต่ว่าปัญหามันก็คือ พื้นที่ของเรามันแคบนะคะก็มดแมง มันมากวนนะแมงสงแมงสาบเนาะ เพียบเลย แต่ว่าวิธีกำจัดเราก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะไปลดราดเข้านะจะได้ย่อยสลายเร็ว นะกำจัดปัญหาเรื่องกลิ่น อันนี้ก็ ไปเจอคลิปนะของ ต่างประเทศเนาะ เจอคลิปของต่างประเทศ ทำไปคุยไปนะเพื่อนๆนะอันนี้พี่ศิรัตน์เอา2วิธีนะคะ มาใช้คู่กันเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ศิรัตน์ปลูกต้นไม้เนี่ยนะคะโดย ปลูกลงในกระถางเพื่อป้องกัน การทรุดนะทรุดของรากพืชราก ต้นไม้เนี่ยพี่ศิรัตน์ก็จะใช้กระถางแบบนี้นะฮะลองลงไปเลย อ่ะ กัน นี่ เห็นไหม สวยงาม โปะลงไป เห็นไหมคะ นี่รากนี่เห็นไหมรากมัน มีอยู่แล้วเนี่ย เราใส่ขวดคลังอาหารไว้เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวรากฝอยเนี่ยมันก็จะเข้าไปชอนชัยเนี่ย หาอาหารอยู่ตรงไหนมันก็ไปตรงนั้นแหละค่ะ นะเหมือนกับคนนี้แหละ แต่ว่าวิธีนี้นะมันกันพวกแมลงได้ดีนะคะเพื่อนนะ ค่อนข้างดีเลย ทีนี้พี่ศิรัตน์ก็มีขวดน้ำพวกนี้เยอะนะ แล้ว คนเมือง <laughs> วิถีคนเมืองนะ ใช้พลาสติกเยอะมาก นะ สร้างภาวะ เสื่อมโทรมนะให้กับอากาศ หาทางมาใช้เพื่อนๆนะคะ จะได้ช่วยลดปัญหาโลกร้อนด้วย นี่เห็นไหม กดลงไป เห็นไหม เรียบร้อย ง่ายไหม ง่าย <laughs> ดูเหมือนง่าย กดไปเพื่อน วิธีการปลูกแบบลองรากมันเนี่ยดีนะเพื่อนนะที่ศรีรัตน์ทำมาก็โอเคนะ ต้นไม้มันก็ไม่ทรุดดี ดินด้านข้างมันทรุดไปเราก็แค่เติมด้านข้างนะคะ รากมันไม่ทรุดต้นไม้มันก็ไม่เอ็นเอียงนะเพื่อน ทรงต้นมันก็ดี หลังๆมาพี่ศรีรัตน์ก็จะปลูกแบบเนี้ยก็คือว่าลองใช้วิธีการลองนะ ลองรากมัน อ่ะ เดี๋ยวนะคะ วันนี้เราก็ได้แตงโมมานะ ตามปกตินะพี่ศรีรัตน์ก็จะใช้แตงโมนะ มา เพื่อผลไม้แหละนะแต่วันนี้มีแตงโม <laughs> เอามาปรับปรุงดินนะคะเพื่อนๆเอามาฝังดินไว้นะคะประมาณ7 วัน นะ แล้วเราค่อยเอาพืชลงปลูก นะ แต่ว่าต่อไปนี้ เราก็จะปลูกแบบนี้นะคะ ก็คือว่า ใส่ไว้ในนี้เลย ผสมดินมาให้ดีๆนะคะแล้วก็เอา พืชเอา ผัก ที่เป็นเศษอาหารของเราอะ ใส่ในคลังอาหารนี่ ขี้เกียจตัดมันไม่ตัดมันนะเพื่อนนะเดี๋ยวมันก็ย่อยเองแหละ เพราะพี่ศรีรัตน์ก็ ไม่ค่อยขยันเท่าไหร่หรอก <laughs> เนี่ยใส่มันเป็นชิ้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็ย่อยเอง ย่อยแหละช้า จับหน่อยไม่ย่อยเร็ว วางลงไป อยากได้อะไรก็มาเติมเอานะคะเพื่อนๆนะ มาเติมมาโลด อยากได้อะไรไข่เคย นะอยากได้ อะไรนะปุ๋ยขี้งัว ใส่ลงไป อยากได้ ธาตุสารอาหารอะไรเราก็ใส่ลงไปนะเพื่อนเราอยากจะใส่อะไรเราก็ใส่ไป แล้วแต่ท่านอยากจะใส่ <laughs> ดีไหมดี ทำดีหมดเลยเพื่อนๆยกเว้นแต่ไม่ทำ อ้าวนี่นะคะน้ำข้าวนะมีอยู่แล้วทุกวันเพื่อนนะคะ ใส่ลงไป นี่ เราราดเข้าไปเลย เทลงไปค่ะนี่ เทลงไปเลย นี่ปิดไว้ นะ จบ ก็หา อะไรล่ะเศษ ใบมงใบไม้ฟาง มาคลุมเข้านะคะนี่เหมือนกับที่พี่ศิรัตน์ทำไว้เนี่ย ปลูกแบบง่ายๆสไตล์พี่ศิรัตน์นะฮะ <laughs> เป็นก็โอเคนะไม่เป็นก็ปลูกใหม่ นะฮะนี่ก็คือต้นแบบนะ
แค่นี้เอง
ต้นแบบที่พี่ศิรัตน์เอามาทำ นะก็คือมะนาวนี่แหละ เพื่อนเห็นนะคะเนี่ย นะที่ทำไปเนาะ ก็คือมันก็คือ ผลดีนะเพื่อนๆเห็นไหม มะนาวแตกยอดออกใบเพียบเลย นะคะเพื่อนๆสิ่งที่สำคัญเนาะ พี่ศิรัตน์ใช้น่ะไอ้ใบมะขามต้นกระถินอะไรพวกนี้นะหรือไม่ก็ อะไรนะต้นกล้วยเนาะสับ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  โรยไป นะเนี่ยที่พี่ศิรัตน์ทำไว้อะนะคะ พวกนี้คือการเพิ่มไนโตรเจนนะเพื่อนๆนะมันเป็นไนโตรเจนอย่างดีเลยนะ เพราะว่าไนโตรเจนเนี่ยเวลาที่เรา ทำ ลงไปนะให้กับดินเนี่ยนะคะรากฝอยมันก็จะ ขยาย นะเกิดการ แตกรากอ่อนได้ดีนะ ต้นไม้นะเพื่อนๆพอมันแตกรากอ่อนได้ดีเนี่ยนะคะมันก็จะแตกยอดได้ดีด้วยนะ ที่สำคัญนะ แล้วนั่นก็คือคลังอาหาร ที่พี่ศิรัตน์ทำไว้ ต้นแบบอันนี้ที่พี่ศิรัตน์เอามาทำนะอันเนี้ยดีมากเลยนะฮะเพื่อนๆเนี่ย คือ มัน เขาเรียกว่าอะไรมันสะดวกสบาย นะกันแมลงได้ดีนะอันเนี้ยกันแมลงได้ดีเพราะว่าฝาปิด มันแน่นดีนะเนี่ย ไม่มีช่องไม่มีรูเนาะ นี่ เนี่ยอันนี้ก็คือขวดน้ำนะขวดน้ำ6 ลิตรนะเพื่อน นี่คือต้นแบบนะต้นแบบที่พี่ศรีรัตน์เอามาทำ นะ ทำแล้วดีก็ อยากจะทำให้กับต้นไม้อื่นๆนะเพื่อนๆนะ อันนี้ต้นแบบที่สวยงามมากนะเพื่อนๆนะ มะนาวต้นนี้ปลูกโดยใช้กระถางรองเหมือนกัน นะก็คือลองรากมัน นะเนี่ยนะลองรากมัน แต่ถ้าต้นไม้ท่านใหญ่ท่านต้องหาไม้มาค้ำไว้ด้วยนะเพื่อ เขาเรียกอะไรอะ สมดุลต้นมัน นะสมดุลต้นมันก่อนค้ำไว้นะคะอันนี้รากเขานะมันก็ น่าจะหุ้มกระถางไปแล้วนะเพื่อนๆนะเพราะทรงต้นเขาไม่โอนเอียงแล้ว นะคะนี่ อันนี้ดีมากเลย นะเป็นวิธีปลูกที่พี่ศรีรัตน์ชอบมากนะหนึ่ง นะก็คือใช้วัสดุเหลือใช้ทั้งนั้นเลยไงไอตัว ยางรถยนต์นะเนี่ย เบลอเบเถอนะเหมือนเส้นละ10 บาทเอง นะคะประหยัดด้วยได้ประโยชน์จริง นะทำได้จริง นะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะเนี่ยเป็นต้นแบบที่ดีมากนะเพื่อนๆลองไปทำดู นะคะ อ้าวไปแล้วนะคะพี่ศรีรัตน์จะไปจริงๆละ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ